ก็คือมันจะช่วยเรื่องอารมณ์ทำให้คุณมีมูดขึ้นค่ะ แต่ก็เพราะมันจะช่วยเรื่องสุขภาพและคุณภาพของสเปิร์มด้วย ถ้าคุณไม่ชอบหอยนางรม อาหารอื่นๆที่มีสังกะสีสูงอย่างปลามันๆเมล็ดฟักทอง เนื้อไม่ติดมันและธัญพืชกับเห็ด สำหรับสาวๆ การทานอะโวคาโดเป็นความคิดที่ดีถ้าพยายามจะมีลูก เป็นผลไม้ที่อร่อย และก็มีกรดไขมันที่สูงมากค่ะ ซึ่งเป็นไขมันที่ร่างกายของเราไม่ได้ผลิต ดังนั้นจึงสำคัญที่จะทานด้วย เพื่อให้อวัยวะสืบพันธุ์มีสุขภาพดี ถ้าคุณพยายามจะมีลูก พยายามทานให้ได้ 3 ครั้งต่ออาทิตย์ อาหารอื่นที่มีกรดไขมันสูงคือถั่วอัลมอนด์ ข้าวกล้อง ถั่วชิกพี ข้าวโพด และข้าวโอ๊ต เป็นเรื่องของหอยนางรมกับอะโวคาโด เป็นของอร่อยน่าทาน เติมเข้าไปในเมนูแล้วคุณอาจจะได้เจอกับคืนที่ไม่ได้นอนเร็วกว่าที่คิดก็ได้
ถึงตอนจบของรายการแล้วครับ อาทิตย์หน้าการเดินหรือวิ่ง